แนะนำการลงทุนคริปโตสำหรับมือใหม่ เริ่มต้นอย่างไรให้ปลอดภัยและได้ผลกำไร การลงทุนในคริปโตเคอเรนซี คริปโตเคอเรนซีเป็นโอกาสที่น่าตื่นเต้นแต่ก็มีความเสี่ยงที่สูง ดังนั้นการเริ่มต้นอย่างปลอดภัย และมีการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญนี่คือคำแนะนำสำหรับมือใหม่ ในการเริ่มต้นลงทุนคริปโต พื้นฐานของคริปโตเคอเรน หนึ่ง คริปโตเคอเรนซีคืออะไร คริปโตเคอเรนซีเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน บล็อกเชน เพื่อบันทึกและยืนยันธุรกรรมโดยไม่ต้องผ่านตัวกลางเช่น ธนาคาร ตัวอย่างที่รู้จักกันดีของคริปโตเคอเรนซีได้แก่ Bitcoin Bitcoin และ Ethereum Ethereum สอง การทำงานของบล็อกเชน บล็อกเชนคือระบบบันทึกข้อมูลที่กระจายศูนย์ และมีความปลอดภัยสูงข้อมูลทุกบล็อกจะถูกเชื่อมโยงกัน และมีการยืนยันจากหลายผู้ใช้ ข้อมูลในบล็อกเชนจะไม่สามารถถูกแก้ไขได้ทำให้มั่นใจในความปลอดภัยและความโปร่งใส สาม ความผันผวนและความเสี่ยง ตลาดคริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนสูงราคาสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว นักลงทุนควรเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงและศึกษาตลาดอย่างละเอียด วิธีการเลือกเหรียญโครหนึ่ง ศึกษาพื้นฐานของเหรียญ อ่าน white paper ของเหรียญที่สนใจเพื่อเข้าใจวัตถุประสงค์และเทคโนโลยีเบื้องหลัง ศึกษาประวัติและความสามารถของทีมพัฒนา สอง การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน ตรวจสอบความต้องการในตลาดและการยอมรับในวงกว้าง ดูความแข็งแกร่งของชุมชนผู้ใช้และนักพัฒนา สาม การวิเคราะห์ทางเทคนิค ใช้กราฟราคาและเครื่องมือทางเทคนิคเช่น Moving Averages อาร์ เอส ไอ เพื่อวิเคราะห์แนวโน้มราคา หาข้อมูลเกี่ยวกับแนวรับและแนวต้านเพื่อหาจุดเข้าซื้อและขาย สี่ ความเสี่ยงและการกระจายการลงทุน กระจายการลงทุนในหลายเหรียญเพื่อลดความเสี่ยง อย่าลงทุนเกินกว่าที่คุณสามารถรับความเสี่ยงได้ ขั้นตอนการเปิดบัญชี Crypto หนึ่ง เลือกแพลตฟอร์มการซื้อขายที่น่าเชื่อถือ เลือกแพลตฟอร์มที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับเช่น Binance Coinbase Kraken Bitfinex และ Exness ตรวจสอบความเห็นและรีวิวจากผู้ใช้เพื่อประเมินความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์ม สอง เปิดบัญชี สมัครสมาชิกและยืนยันตัวตนตามขั้นตอนของแพลตฟอร์ม ตั้งค่าการรักษาความปลอดภัย เช่นการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น สอง เอฟ เอ สาม ฝากเงิน ฝากเงินเข้าบัญชีผ่านวิธีการที่แพลตฟอร์มรองรับ เช่นการโอนเงินผ่านธนาคาร หรือการใช้บัตรเครดิต สี่ ซื้อขายคริปโต เลือกเหรียญที่ต้องการซื้อและระบุจำนวนที่ต้องการ ทำการซื้อขายและตรวจสอบการยืนยันธุรกรรม ห้า การเก็บรักษาคริปโตเคอเรนซีอย่างปลอดภัย ใช้กระเป๋าเงินดิจิทัลที่มีความปลอดภัย เช่นกระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์ Hardware Wallet เช่น Ledger Trezor สำรองข้อมูลสำคัญเช่น Seed Phrase และ Private Key อย่างปลอดภัย โปรโมชั่นรีเบท เพิ่มความคุ้มค่าในการลงทุนของคุณ โปรโมชั่นรีเบทสำหรับบัญชีต่างๆ บัญชี Pro Zero รอรับเงินคืนสูงสุดถึง ศูนย์จุดห้าหกสองห้า ดอลลาร์สหรัฐ ต่อล็อตสำหรับทุกการเทรด บัญชี Standard และ Cent รับเงินคืนสูงสุดถึง ศูนย์จุดเจ็ดสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อล็อตสำหรับทุกการเทรด วิธีการสมัครและปรับชโมรี หนึ่ง เปิดบัญชีเลือกบัญชีที่เหมาะสมกับการลงทุนของคุณ Pro Zero Raw Standard หรือ Cent สอง ทำการเทรดเริ่มต้นการเทรดและสะสมล็อตเพื่อรับเงินคืน สาม รับเงินคืนรับเงินคืนตามอัตรารีเบทที่กำหนดในทุกสัปดาห์ เปิดบัญชีกับเพจ ตามผมลงทุนคริปโต วันนี้เพื่อรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญและรับโปรโมชั่นรีเบทสุดพิเศษ พร้อมที่จะเริ่มต้นการลงทุน และรับโปรโมชั่นรีเบทสุดพิเศษ หรือยัง เปิดบัญชีกับเราวันนี้ และเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตที่มั่นคง ติดตามข่าวสารและเคล็ดลับการลงทุนเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่องตามผมลงทุนคริปโต Facebook เพจตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโตอย่าพลาดโอกาส ลงทุนคริปโตกับเราง่ายๆ ได้ทุกที่ทุกเวลาบนแพลตฟอร์มที่ใช้งานสะดวกปลอดภัย เปิดบัญชีตอนนี้รับสิทธิพิเศษมากมาย